สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 19 พฤษภาคมนะครับอยู่กับผมโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับวันนี้มาดูพรีวิวนะครับเกมนัดสำคัญลิเวอร์พูลบุกไปเยือนเบิร์นลี่ย์นะครับมาดูความพร้อมแล้วก็เรื่องราวต่างๆกันรวมไปถึงเรื่องราวของอลีสซงเบเกอร์แล้วก็ฟาบินโญ่นะครับมีข่าวว่าเดี๋ยวจะมีกำหนดเส้นตายมาแล้วว่าจะคุยสัญญาตอนไหนแล้วก็หงส์เลือกนะครับว่าไม่เอาคาบัคเหตุผลเพราะอะไรเดี๋ยวมาติดตามกันได้ในข่าววันนี้นะครับก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับยาถ่าย123เป็นยาถ่ายระบายท้องถ่ายสะดุดช่วยได้ยาธาตุตาจอมทองนะครับทำจากธรรมชาติกรดไหลย้อนจุกเสียดแน่นเฟ้ออาหารไม่ย่อยอันนี้ก็ช่วยได้นะครับร้านขายยาทั่วไปก็มีหรือว่าสั่งซื้อได้ตามแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพนี้เลยนะครับแล้วก็ขอบคุณ ทุกๆคนแหละนะครับตอนนี้ผู้ติดตามในช่องโคตรแอ็คของผมครบ 200,000 Subscribe แล้วนะครับ ไม่มีทุกคนก็ไม่มีผมในวันนี้อันนี้พูดจริงๆนะก็3ปีแล้วนะครับจะ3ปีแล้วอีกประมาณเดือนนึง เดินหน้ากันต่อครับลุยกันต่อครับแฟนหงแดงผมก็ยังทำข่าวแล้วก็ นำคอนเทนต์ดีๆอย่างเงี้ยมาฝากเพื่อนนะครับ แล้วก็รวมไปถึงนี่ครับเดี๋ยววันที่22นะครับไปสัมพันธ์หน่อยนะครับ22พฤษภาคมก่อนเกมเจอกับคริสตัลพาเลซ1วันนะครับ เวลา 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพูดคุยพรีวิวเกม แบบสดๆให้ฟังในช่องของผมนี่แหละแล้วก็จะมีกิจกรรมแฟนพันธุ์แท้ตอบคำถาม15ข้อผ่านแอปพลิเคชันของ Kahoot นะครับหรือในเว็บไซต์ของ Kahoot อันนี้ย้ำนะ Kahoot นะ ตอบคำถาม15ข้อใครตอบได้มากสุดคะแนนเยอะสุดได้รับไปเลยเสื้อแท้ เสื้อลิขสิทธิ์แท้นะครับสโมสรลิเวอร์พูลประจำฤดูกาลหน้านะทางสิงห์เขาแจกนะครับเดี๋ยวติดตามได้นะครับผมจะพยายามย้ำทุกวันกับฟุตบอลกูรูสิงหะเวิลด์ฟุตบอล เอ็กโคดแอคนะครับโอเคฮะทีนี้มาสู่เรื่องราวของเรากันดีกว่าทีนี้เริ่มต้นเนี่ยขอไปดูที่ผลการแข่งขันกันก่อนแล้วกันนะครับเมื่อคืนนี้อย่างที่บอกครับเชลซีเจอกับเลสเตอร์นะครับผลที่ออกมาคือเชลซีครับที่เปิดบ้านเอาชนะเลสเตอร์นะครับแก้แค้นได้นะชนะไป 2-1 ได้ประตูจากรูดิเกอร์แล้วก็จอร์จินโญ่ส่วนทางเลสเตอร์เนี่ยได้ประตูจากอีเฮียนาโชนะครับก็เป็นเชลซีที่ชนะ 2-1 เมื่อผลออกมาแบบนี้เนี่ยนะครับก็ทำให้ตอนนี้เชลซีนะครับมี67แต้ม ขึ้นไปอยู่อันดับ3ของตารางคะแนนนะครับ ส่วนเลสเตอร์ก็หยุดอยู่ที่66คะแนนนะครับ ทั้ง2ทีมเหลือนัดสุดท้ายส่วนลิเวอร์พูลเนี่ย เหลือ2นัดก็คือคืนนี้กับเกมที่เจอกับคริสตัลพาเลซ ในวันอาทิตย์ ดังนั้นภารกิจลิเวอร์พูลคือถ้าชนะคืนนี้ ลิเวอร์พูลจะมี66แต้มนะครับเท่ากับเลสเตอร์เป็นไฟต์บังคับเหมือนกันต้องชนะ66แต้มเท่าเลสเตอร์แต่ลูกได้เสียลิเวอร์พูลจะดีกว่า อ่ะเอาก่อนเกมเลยนะก่อนเกมเนี่ยลูกได้เสียลิเวอร์พูลอยู่ที่21ส่วนเลสเตอร์เนี่ยเมื่อวานพอแพ้มันลบไป1ก็คือเหลือ20ดังนั้นวันนี้ถ้าลิเวอร์พูลชนะ1ชนะลูกเดียวเฉือนลูกเดียวก็จะมีลูกได้เสียดีกว่าเลสเตอร์2ลูกแต่ถ้าชนะ2ลูกก็จะมีลูกได้เสียดีกว่าเลสเตอร์3ลูก ดังนั้นมันมีผลครับลิเวอร์พูลจะแซงขึ้นไปเป็นที่4ทันทีแต่ก็ต้องไปลุ้นนัดสุดท้ายอีกนิดนึงว่าเลสเตอร์เนี่ยเขาจะเจอกับสเปอร์นัดสุดท้ายจะยิงเยอะไหม แล้วลิเวอร์พูลจะชนะคริสตัลพาเลซไหม นะครับ นี่แหละครับมันต้องไปลุ้นกันต่อถึงนัดสุดท้ายด้วยแต่ก่อนอื่นนัดนี้เจอเบิร์นลี่เราต้องชนะก่อนเพื่อขึ้นที่4ก่อน แล้วก็ไปว่ากันต่อในเกมนัดสุดท้ายนะฮะทีนี้เนี่ยคืนนี้โอ้ก็เตะกันเยอะเหมือนกันสเปอร์เจอกับแอสตันวิลล่านะครับส่วนลิเวอร์พูลเราเนี่ยเจอกับเบิร์นลี่นะ ลิเวอร์พูลเจอเบิร์นลี่ในเวลา 02:15 ดึกอีกแล้วนะครับถ่ายทอดสดทาง True Premier League HD 1นะครับ มาดูความพร้อมกันเลยดีกว่านะครับวันนี้เตรียมมาฝากเพื่อนๆแบบจัดเต็มนะครับเมื่อวานนี้เจอร์เก้นคล็อปก็มีการให้สัมภาษณ์ก่อนเกมนะครับอัปเดตไว้หลายเรื่อง เรื่องสภาพทีมเนี่ยคล็อปก็พูดถึงข่าวดีเกี่ยวกับดิโอโกโชต้านะต้องย้ำเพื่อนๆว่าข่าวดีเล็กๆแล้วกัน เพราะว่าคล็อปยืนยันว่าโชต้าแอบมีลุ้นเล็กๆที่อาจจะกลับมาได้ในเกมที่เจอกับคริสตัลพาเลซ หลังจากตอนแรกที่รู้สึกว่าไม่น่าที่จะกลับมาทันเนี่ยแต่ไปๆมาๆเหมือนดีขึ้นคล็อปบอกว่าตอนที่อาการเท้าบวมของโชต้าเนี่ย พอความบวมมันลดลงเนี่ยแล้วไปสแกนอาการบาดเจ็บซ้ำอีกทีนึงสแกนอีกทีนึงเฮ้ย พอ CT สแกนซ้ำมันดูดีว่ะอาการดูดีขึ้น ดังนั้นเจนเขาบอกว่ามีโอกาส tiny อ่ะ tiny tiny แบบเล็กมากๆอ่ะ มีโอกาสเล็กๆมากๆที่สุดสัปดาห์นี้นะไม่ใช่นัดนี้เบิร์นลี่เนี่ยไม่ทันแน่ แต่กับพาเลซเนี่ยอาจจะทัน แต่แน่นอนล่ะเดี๋ยวเราเขาบอกว่าต้องมาดูการฟื้นตัวของโชต้าด้วยว่าจะฟื้นตัวได้เร็วอย่างที่เราคาดไหมถ้าฟื้นตัวเร็วอาจจะมีลุ้นเล็กๆแต่ถ้าไม่ทันก็คงไม่ทันนัดสุดท้ายของซีซั่นก็คือวันอาทิตย์นี้แต่ เป็นข่าวดีของทีมชาติโปรตุเกสคล็อปบอกเลยนะครับเพราะว่า อันนี้น่าจะทันทีมชาติโปรตุเกสแน่ๆนะครับก็ติดทีมชาติโปรตุเกสไปเล่นในศึกยูโรแน่ๆนะครับส่วนคนอื่นๆครับคล็อปบอกว่ามิลเนอร์เนี่ยกลับมาซ้อมได้แล้วนะครับ กลับมาซ้อมวันนี้วันอังคารนะฮะที่คือคล็อปพูดเนี่ย คล็อปพูดวันอังคารถูกไหมครับอ่ะส่วนจะเจอกับเบิร์นลี่ทันไหมเนี่ยเขาบอกเดี๋ยวให้รอดูว่ามิลเนอร์จะฟิตทันเปล่านะครับส่วนแชมเบอร์เลนนะครับอันนี้ถือว่ามีอัปเดตครับ หลังจากก่อนอันนี้มีอาการป่วยเล็กน้อยตอนนี้หายป่วยแล้วครับก็กลับมาฝึกซ้อมได้ตามปกติอย่างที่เห็นในภาพนะครับแต่ว่า นาบี้เกต้าเนี่ย ยังไม่ได้กลับมาซ้อมดังนั้นเจนคอปก็ confirm ครับสำหรับในรายของนาบี้เกต้าอันนี้พลาดแน่ๆนะครับยังคงบาดเจ็บอยู่ ส่วนเรื่องราวของจอร์แดนเฮนเดอร์สันเนี่ยนะครับก็มีอัปเดตจากใน IG ของตัวเฮนโดเองนี่แหละนะครับซ้อมครับนี่ฮะ ซ้อมแบบว่าเล่นกับลูกบอลวิ่งจ่าย ยิงเข้าโกฮะก็จะเห็นถึงความคืบหน้าในการเรียกความฟิตของเฮนโดครับว่า เริ่มขยับเข้าใกล้ครับเริ่มขยับเข้าใกล้ที่จะกลับมาฟิตแต่ทีนี้เนี่ยซีซั่นเราจะจบแล้วไงวันอาทิตย์นี้ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้ซ้อมแบบเต็มรูปแบบเลยดังนั้นไม่น่าจะทันอย่างที่เราก็ทราบกันแหละครับว่าเฮนโดไม่น่าทันซีซั่นนี้นะ แต่กับทีมชาติอังกฤษในศึกยูโรอันนี้ก็น่าจะทัน นะครับ มาดูความพร้อมของฝั่งเบิร์นลี่กันบ้างนะครับ สิ่งที่ทุกคนก็อาจจะรออัปเดตกันว่าเฮ้ยแล้วสรุปแล้วนิกโป๊ปเนี่ยจะทันเจอลิเวอร์พูลไหมเพราะว่าเกมนัดที่แล้วที่แพ้ลีด0-4เนี่ยนิกโป๊ปไม่มีชื่อครับบาดเจ็บ ซึ่งล่าสุดครับทางด้าน กุนซือของเบิร์นลี่นะครับชอนไดก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับ อัปเดตเรื่องนี้เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ย เขาตัดสินใจแล้วว่านิกโป๊ป ไม่ต้องไปผ่าตัดนะอย่างแรกข้อดีคือไม่ต้องไปผ่าตัดแล้ว น่าจะกลับมาได้ก่อนจบซีซั่นก็คือเหลือ2นัดเนี่ย แต่ว่า ชอนไดบอกว่า โป๊ปเนี่ยอาจจะไม่ทันนัดนี้นะครับ ที่เจอกับลิเวอร์พูลอาจจะไม่ทันคือยังไม่ชัวร์เขาใช้คำว่ายังไม่ชัวร์แต่เกมนัดสุดท้ายมีโอกาสทันสูงกว่าดังนั้นคืนนี้ก็ยังมีโอกาส 50-50 นะครับ ผมว่าอารมณ์แบบว่ารอเช็คฟิตนั่นแหละนิกโป๊ปอาจจะทันหรือไม่ทันก็ได้นะครับส่วนคนอื่นที่พลาดแน่ๆนะครับก็จะมีพวกร็อบบี้เบดี้นะครับเควินรองฟิลบาสลีย์แล้วก็เดลซีเวนพวกนี้น่าจะพลาดลงเล่นแน่ๆ นะครับทีนี้เนี่ยแต่สื่อก็คาดนะครับว่าถ้ามาทรงนี้แล้ว ชอนไดยังไม่ confirm ว่าโป๊ปจะฟิตทันหรือไม่ก็น่าจะเป็นมือ2ลงเล่นแทนไปก่อน ก็คือพีคอกแฟเรลนะครับลงเล่นนัดที่แล้วก็โดนลีดถล่มไป 4-0 นะครับแล้วก็ เล่น 4-4-2 ครับสำหรับเจ้าบ้านเบิร์นลี่ คู่หน้าเนี่ยอาจจะใช้เป็นแอชชีบาร์นะครับยืนคู่กับคริสวูดแต่อีกคนนึงที่ก็ต้องรอลุ้นว่าจะได้ลงเล่นไหมก็คือ มาเทสวีดาคนนี้ก็ได้ลงเล่นต่อเนื่องในช่วงหลังแต่คนนึงที่ต้องลงแน่ๆเลยก็คือคริสวูดนะครับการันตีได้เลยเพราะว่าคริสวูดเนี่ยเป็นดาวยิงของทีมตอนนี้ฮะ ส่วนลิเวอร์พูลของเราเนี่ย 4-3-3 ครับอาริซงเบเกอร์เฝ้าเสานะครับแล้วก็แผงแนวรับก็เปลี่ยนไม่ได้ครับคงต้องใช้แผงเดิมวิลเลียมส์คู่กับแนทฟิลิปแล้วก็อาร์โนโรเบิร์ตสัน ส่วน3ตัวกองกลางเนี่ยเตียโก้กับฟาบินโญ่ในตัวยืนครับซึ่งสื่อก็เชื่อว่าคนที่จะกลับมา เปลี่ยนแค่ตำแหน่งเดียววันนี้ก็คือไวนาดุมน่าจะเป็นตัวจริงแทนเคอร์ซิสโจนในวันนี้นะครับส่วน3ตัวรุกก็ต้องใช้3ตัวรุกเดิมครับซาร่ามาเน่ฟิมิโน่เปลี่ยนไม่ได้นะครับ ก็มารอติดตามกันว่าค่ำคืนนี้เป็นยังไงในส่วนของ ผู้รักษาประตูมือ2เนี่ยของเบิร์นลี่นะครับพีคอกแฟเรลเนี่ย ซีซั่นนี้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไป4เกมซึ่ง4เกมที่แฟเรลได้ลงเนี่ยนะครับ แพ้หมดเลยนะครับแพ้แมนซิตี้ 0-5 นะครับแพ้เบิร์นลี่ขออภัยแพ้นิวคาสเซิล 1-2 แพ้แมนยูไนเต็ด 1-3 แล้วก็แพ้ลีดยูไนเต็ด 0-4 เรียกได้ว่าถ้าพีคอกแฟเรลลงเมื่อไหร่เนี่ยโดนยิงทุกนัดแล้วก็แพ้ทุกนัดนะครับอันนี้คือสถิติที่นำมาฝากกัน ก็รอกันดูครับว่าคืนนี้จะออกมายังไงนะครับ เพื่อนๆมีความเห็นยังไงก็ลองแสดงความเห็นกันเข้ามาทีนี้ครับมาดูความเห็นของเจอร์เก้นคล็อปกันหน่อยครับนะ ก็มีพูดไว้ หลายเรื่องที่ น่าสนใจนะครับอย่างแรกเลยคล็อปบอกว่า นักข่าวถามว่า ลิเวอร์พูลเนี่ย เหมือนจะได้ไปแชมเปี้ยนลีกเนี่ย เหมือนมันเป็นเรื่องของโชคชะตาเลยนะที่เหมือนโชคชะตาจะนำพาให้ลิเวอร์พูลไปได้ไปเล่นในแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นหน้าเนี่ยเจนเขาบอกว่าลิเวอร์พูลจะไม่คิดถึงเรื่องนี้นะว่าโชคชะตามันนำพาให้เราไปแชมเปี้ยนลีกหรือไม่คือมันดูเหมือนสถานการณ์จะนำพาไปแบบนั้นการกลับมาคืนฟอร์มในช่วงท้ายซีซั่นอลีสซงโขกนัดที่แล้วมันดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นเหมือนโชคชะตาจะนำพาให้เราได้ไปเล่นแต่เขาบอกว่าเราจะไม่คิดแบบนั้น เพราะว่าสิ่งที่เราต้องทำคือเรามีงานรออยู่2เกมที่เจอกับเบิร์นลี่แล้วก็คริสตัลพาเลซเนี่ย มันไม่ใช่งานง่ายๆเราต้องผ่าน2เกมนี้ให้ได้ต้องชนะ2เกมนี้ให้ได้ก่อนนั่นคือสิ่งที่เราจะไม่ประมาท คือคล็อปก็ confirm ครับไม่ประมาทและไม่มานั่งคิดแน่นอนว่าโอ้ยโชคชะตานำพาแล้วไม่เราต้องไปด้วยตัวเองก็คือต้องชนะให้ได้ใน2เกมนี้นะครับ ส่วน เรื่องราวของโมซาร่านะครับคล็อปก็ให้สัมภาษณ์ด้วยเหมือนกันนะ ก็คือนักข่าวถามว่าเกมที่แล้วเจนคล็อปคุณเห็นซาร่า reaction ตอนที่ซาร่าดีใจกับอลิซงไหมแบบว่าบ้าคลั่งมากๆเนี่ย มันเป็นเหมือนการที่เขาแสดงเห็นว่า เขามีความมุ่งมั่นมีความทุ่มเทมีความรักต่อสโมสรเต็มที่หรือไม่แบบอาจจะไม่ย้ายแล้วอะไรแบบเนี้ยซึ่งคล็อปก็บอกว่า งงเหมือนกันว่าทำไมนักข่าวถึงถามคำถามนี้ เขาบอกว่างงมันเป็นคำถามได้ด้วยเหรอ เขาบอกว่าผมไม่แปลกใจเลยที่ทำไมซาร่าถึงแบบมี reaction ที่แบบโอ้โหขนาดนั้น เอาจริงก็เห็นมาตั้งแต่เกมที่แดงเดือดแล้วที่ยิงลูกที่4ซาร่าก็ดีใจสุดๆเหมือนกันนะครับตอนนี้ทุกๆคนในทีมเป็นน้ำหนึ่งน้ำใจเดียวกัน เราก็เห็นกันดี เราเห็นแหละเห็นบนสีหน้าของซาร่าว่าเขาแบบโอ้มีความมุ่งมั่นกับทีมแค่ไหนนะครับ สำหรับผมแล้วเนี่ยถ้าจะให้ตอบคำถามเรื่องนี้มันค่อนข้างตอบยากเพราะว่าผมไม่ได้รู้สึกแปลกกับมัน ผมเห็นซาร่า ทุกๆวัน เห็นในการซ้อมการเล่นทุกวัน เขามุ่งมั่นกับสโมสรขนาดไหนผมไม่จำเป็นต้องมาดูเขาตอนฉลองประตูเพราะผมเห็นเขาทำงานหนักผมรู้อยู่แล้วว่าเขามุ่งมั่นแค่ไหน ผมไม่เคยสงสัยในความรักต่อตัวของซาร่าที่มีต่อเพื่อนร่วมทีมที่มีต่อสโมสรแม้แต่วินาทีเดียว นี่คือสิ่งที่คล็อปพูดถึงซาร่านะครับ แล้วก็ ในเกมนัดสุดท้ายนะวันอาทิตย์นี้ที่จะเจอกับคริสตัลพาเลซก็มีการ confirm แล้วว่าปูลอยนะครับรอยฮอดสัน จะไม่ต่อสัญญากับคริสตัลพาเลซนั่นแปลว่ารอยฮอดสันจะมาเล่นเกมสุดท้ายจะมาคุมทีมเล่นเกมสุดท้ายเจอกับลิเวอร์พูลนะครับที่แอนฟิลด์ซึ่งคล็อปก็บอกว่าโอ้โหรอยฮอดสันเป็นกุนซือมากประสบการณ์สร้างสิ่งต่างๆมามากมายก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะเราก็ต้องให้ความเคารพรอยฮอดสันอย่างเต็มที่แล้วก็เชื่อว่าในเกมสุดท้ายที่แอนฟิลด์เนี่ย จะมีแฟนบอลด้วยแล้วเชื่อว่าแฟนบอลจะให้การ เขาเรียกว่าส่งท้าย รอยฮอดจ์สันเป็นอย่างดีแบบว่าให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ ก็ประมาณนี้ฮะ อดีตกุนซือของเราครับรอยฮอดจ์สันทีนี้เนี่ย มาดูกันที่เรื่องอื่นๆกันบ้างนะครับเรื่องราวสัญญาใหม่ในวันนี้มีอัปเดตจาก2นักข่าวสายหงแดงหนึ่งเลยคือโดมินิกคิงนะครับ นักข่าวสายหงแดงของ Daily Mail แล้วก็ เดวิดแมดด็อกนักข่าวสายหงแดงของ The Mirror เรียกได้ว่าออกมาพร้อมกัน2คนและรายงานตรงกันก็คือลิเวอร์พูลครับจะทำการมอบสัญญาฉบับใหม่นะครับให้กับอาริซงเบเกอร์และฟาบินโญ่ในซัมเมอร์นี้นะครับ ทั้งสองคนถือว่าเป็นตัวหลักที่เจอร์เก้นคล็อปนะครับต้องการที่จะ ต่อสัญญาระยะยาวให้เพื่อ รั้งให้อยู่กับทีมเป็นแกนหลักของทีมต่อไป คือมีอีกหลายคนที่ทีมจะต่อสัญญาแต่2คนแรก ที่น่าจะยื่นก่อนเนี่ยก็คืออลีสซงเบเกอร์กับฟาบินโญ่ในซัมเมอร์นี้เลยเดี๋ยวลิเวอร์พูลเนี่ยจะมีการเรียกทีมรวมทีมกลับมา pre-season กันในช่วงเดือนกรกฎาคม นะ กรกฎาคมเนี้ยพอเรียกกลับมาซ้อมกันปุ๊บก็จะมีการ พูดคุยกับนักเตะบ้างแล้วใครจะต่อสัญญาซึ่งอลีสซงเบเกอร์กับฟาบินโญ่นะย้ำเลยนะ2คนนี้คือ2เบอร์แรกที่ทีมจะเซ็นสัญญาต่อสัญญาก่อนให้ได้ โดยอลีสซงเบเกอร์ปัจจุบันเหลือสัญญา3ปี ส่วนฟาบินโญ่เหลือสัญญา2ปีนะครับก็ต้องต่อกันออกไปนะ สมเหตุสมผลอยู่ครับ ส่วนเรื่องราวของโอซานคาบักนะครับวันนี้ก็มีมาอัปเดตกันนะ ล่าสุดเนี่ยรายงานเหมือนจะเป็นไปในทิศทางที่ว่าลิเวอร์พูลไม่น่าที่จะเซ็นสัญญาถาวรคาบัก18ล้านปอนด์ โดยสื่อที่รายงานนะครับก็คือ Sunday World นะครับรายงานโดยนักข่าว ชื่อดังนะครับคนหนึ่งของเว็บไซต์นี้นะครับก็คือเควินพาลเมอร์นะครับนักข่าวสายหงแดงเขาก็บอกว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลเปลี่ยนใจเปลี่ยนแผนแล้วครับ จากตอนแรกที่อยากจะเซ็นสัญญาถาวรโอซานคาบักด้วยเนี่ย ตอนนี้แผนล่มไปแล้วนะครับอาจจะไม่ต้องการที่จะเสียตังค์18ล้านปอนด์แล้ว โคนาเต้ครับ คือตัวยืน หนึ่งแน่ๆเลยครับ อิบราฮิมาโคนาเต้เนี่ยลิเวอร์พูลมองว่าเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งเลยที่จะเซ็นเข้ามาแน่ๆแล้วจริงๆก่อนหน้านี้เจอร์เก้นคล็อปก็ชอบคาบักเหมือนกัน ก็มีความคิดเหมือนกันว่าอาจจะเซ็นทั้งโคนาเต้และก็คาบักแต่ทีนี้เนี่ย ล่าสุดเนี่ยจากสถานการณ์ล่าสุดคืออาจจะไม่เอาคาบักแล้วแล้วจะเอาโคนาเต้แค่คนเดียว สาเหตุว่าทำไมถึงเอาแค่คนเดียวและไม่เอา2คนนั่นก็เป็นเพราะว่า นาธาเนียลฟิลิปครับ นะเขาระบุเลยครับว่านาธาเนียลฟิลิปเนี่ยโชว์ฟอร์มได้ประทับใจสุดๆประทับใจเจอร์เก้นคล็อปมากๆแบกกองหลังมาในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานะครับ ดังนั้นเนี่ย ลิเวอร์พูลครับจะมีบทบาทในปีหน้าให้เป็น big role เลยครับให้กับทางด้านแนทฟิลิป นั่นแปลว่าลิเวอร์พูลก็คือจะไม่ซื้อ2จะซื้อ1ซึ่งมีความเป็นไปได้สูงว่าจะเป็นโคนาเต้หลังจบซีซั่นน่าจะมีการยื่นข้อเสนอซื้อตัวเข้าไป แล้วก็ อีกคนนึงก็คือให้โอกาสแนทฟิลิปดีกว่าแล้วก็คาบักอาจจะไม่เซ็น นี่ก็คือประมาณนี้ครับที่เป็น เหตุผลที่มีการชี้แจงออกมานะครับแล้วนั่นแปลว่าถ้าเกิดเราไม่เซ็นคาบัก นั่นแปลว่าคาบักได้เล่นเกมสุดท้ายกับลิเวอร์พูลไปแล้วอ้าวถามว่าทำไมถึงเล่นเกมสุดท้ายไปแล้วเพราะว่าตอนนี้ เจ็บเนี่ย พลาดมาประมาณ2นัดแล้ว ที่บาดเจ็บไปแล้วก็ ยังไม่มีวี่แววว่าจะหายบาดเจ็บกลับมาก่อนจบซีซั่นได้แล้วซีซั่นมันจะจบแล้วอ่ะวันอาทิตย์นี้ซีซั่นจบแล้วดังนั้น คาบักอาจจะได้เล่นเกมสุดท้ายกับลิเวอร์พูลไปแล้ว นะครับนอกจากนี้เนี่ยมันก็ยังมีบางกระแสนะบางกระแสบอกว่าไลซิกเนี่ยก็เล็งคาบักนี่แหละถ้าเสียโคนาเต้ก็อาจจะเอาคาบักแทนซึ่งก็อาจจะ win-win แก่ทุกฝ่ายเหมือนกันนะแต่อันนี้ยังไม่ชัวร์นะว่าไลซิกสนใจคาบักจริงหรือไม่นะครับ ส่วนถ้าไปถามพอกอสของลิเวอร์พูลเอ็กโคเนี่ย เขาก็บอกว่า ยังไม่ชัวร์ ว่าลิเวอร์พูลจะเอาคาบักหรือไม่เอาคาบักคือเอ็กโคก็ยังคงเหมือน รูดซิปปากแน่น นะ ทั้งที่เชื่อว่าเขาก็มีแหล่งข่าววงในของสโมสรแต่อาจจะปิดเอาไว้แต่ทางพวกโดมินิกคิงกับเดวิดแมดด็อก เขาเปิดออกมาเลยนะครับ ก็รอติดตามกันต่อไปครับ ทีนี้เนี่ยข่าวกับกองหลังแม้ว่าเราจะเป็นเต็งที่จะคว้าโคนาเต้นะมันก็ยังมีออกมาเรื่อยๆแต่ว่าส่วนใหญ่มันจะเป็น gossip อ่ะเอาเป็นว่าอ่ะอย่างล่าสุดเนี่ยมีสื่อในอิตาลีนะครับเลโก้นะบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยก็ยังคงจับตาดูสถานการณ์ของบาสโตนี่นะ บาสโตนี่นะครับกองหลังดาวรุ่งคนเก่งของอินเตอร์มิลานเนี่ยที่ยึดตัวจริงในซีซั่นนี้แล้วเนี่ย เขาบอกลิเวอร์พูลก็สนใจอยู่ อินเตอร์ก็พร้อมขายเพราะว่าสถานการณ์เงินไม่ดี เขาว่าแบบนั้นแต่ผมยังดูว่ามันเป็นการจับชื่อลิเวอร์พูลไปโยงอ่ะเพราะมันโยงกันมั่วไปหมดครับเนี่ยสื่ออิตาลีอีกเจ้าหนึ่งนะ อีกเจ้าหนึ่งก็บอกว่าลิเวอร์พูลเป็นเต็งในการคว้าตัว คูลิบาลีซึ่งค่าตัวน่าจะลดลงมาเหลือ45ล้าน กับอายุ30ปีเนี่ยนะอายุ30ปีแล้วเขาว่าแบบนั้น ซึ่งก็มันก็ดูเหมือนการจับโยงเหมือนกันเพราะว่าลิเวอร์พูลไม่น่าที่จะเซ็นนักเตะที่อายุ30ปีแบบนี้แล้วราคาต่อให้ลดมาเหลือ45-50ล้านก็ยังดูแพงไปสำหรับนักเตะอายุเท่านี้นะครับ ก็ยังไม่ชัวร์จริงๆนะ แบบข่าวหมายถึงว่าข่าวที่มาจากฝั่งอิตาลีเนี่ยผมรู้สึกว่าหลายๆครั้งมันก็สิบแบบจ๋าๆแบบชอบเอาลิเวอร์พูลไปโยงอ่ะเรียกความน่าสนใจของข่าวนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่พอกอสก็ตอบไว้ในลิเวอร์พูลเอ็กโคนะครับ นั่นก็คือ กองหน้าเขาบอกลิเวอร์พูลน่าจะซื้อกองหน้าแน่ๆในซัมเมอร์นี้เพิ่มอีกหนึ่งคน แล้วก็ พัสซันดาก้าเนี่ยมีความเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลจะซื้อนะกองหน้าของ เรดบูลซาบวกนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยลิเวอร์พูลมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทางเรดบูลซาบวกน่าจะเจรจากันง่ายแล้วก็ราคา ไม่แพงด้วย นะครับดังนั้นพอก็สรุปว่า2ตำแหน่งนะไอ้ที่ซื้อแน่ๆที่จะซื้อเพื่อมาเสริมอ่ะ ก็คือ กองหน้า แล้วก็กองหลังอย่างละคน ส่วนตำแหน่งอื่นๆก็คงดูตามความเหมาะสมว่าอาจจะมีเสียใครไปไหมอะไรยังไงก็รอติดตามกันต่อนะครับ ส่วนไทโวอาโบยินี่เนี่ยดาวรุ่งของเราวัย 23 ปีเนี่ยที่ถูกปล่อยยืมมาตลอดในช่วง 2-3 ปี 4-5 ปีแล้วมั้งหลายปีอ่ะ ไม่ใช่ 4-5 ปีดิเขาบอกว่า 6 ปีคือมาอยู่กับลิเวอร์พูล6 ปีแล้วแต่ยังไม่เคยได้เล่นให้กับชุดใหญ่ลิเวอร์พูลเลยเพราะที่ผ่านมาครับยังไม่ได้ work permit แต่ว่าล่าสุดเนี่ยมีการ confirm แล้วนะครับว่า หลังจากไปยืมตัวใน ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันมา 2 ปีเนี่ยล่าสุดได้รับอนุญาตได้รับใบ work permit ใบอนุญาตทำงานในสหราชอาณาจักรแล้วทำให้ปีหน้า เอาละไม่ว่าจะกลับมาเล่นกับลิเวอร์พูลหรือว่าจะถูกขายก็ตามก็จะมีโอกาสถูกขายให้กับทีมในพรีเมียร์ลีกได้เพราะว่าอะไร เพราะว่า ได้รับใบอนุญาตทำงานในอังกฤษแล้วนั่นเองดังนั้น ลิเวอร์พูลก็จะมีโอกาสมี option ในการขายให้ทีมในอังกฤษได้ด้วยซึ่งถ้าเป็นไปตามแผนก็ไม่น่าจะอยู่ในแผนทำทีมอยู่แล้วครับอายุ 23 แล้วนะครับแล้วก็ฟอร์มก็ไม่ได้ถึงกับเด่นขนาดนั้นน่าจะถูกขายทำตังค์นะครับสำหรับไทโวอโวยีนี่นะครับเพิ่งได้ work permit หมาดๆเลย แล้วก็จะมีข่าวลืออย่างลิเวอร์พูลสนใจเปโดกอนคาเวสนะก็ยังลืออยู่นะฮะผมว่าไม่มั่นใจว่าลิเวอร์พูลจะซื้อกอนคาเวสจริงไหมแต่น่าสนใจเหมือนกันเป็น playmaker นะครับ แล้วก็มีข่าวอันนี้นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ ผู้สนับสนุนรายใหม่กับลิเวอร์พูลเป็น partnership กันกับทาง Predator Energy Drink นะครับ ก็เซ็นสัญญากันนะแล้วก็น่าจะได้เงินก้อนหนึ่ง นะครับซึ่งยังไม่ชัวร์นะครับว่า เซ็นสัญญากันเนี่ยได้เงินเท่าไหร่ไม่มีการเปิดเผยแต่ว่าแน่นอนได้สปอนเซอร์ใหม่เพิ่มมารายนี้นะครับ มาดูสีสันทิ้งท้ายที่วันนี้ผมนำมาฝากเพื่อนๆแล้วกันนี่คือคลิปนะครับตอนที่อลิสซงเบเกอร์ออกมาจากสนามตอนที่หลังจากโหม่งได้และมีแฟนบอลอยู่ที่ฝั่งตรงข้าม ของสนามที่เวสต์บรอมนะตะโกนอลิสซง แล้วก็อลิสซงเบเกอร์ก็หันมา แบบทำมือชูให้แฟนๆบอลว่านะก็เหมือนแตะๆไปที่หัวว่า นี่ผมโหม่งให้พวกคุณนะแฟนบอล แหมนี่ก็เป็น reaction นะครับอีกอันนึงเนี่ย วันนี้บ้ามากผมเห็นคนแชร์กันใน Twitter ผมก็เลยไม่วายที่อยากจะให้เพื่อนๆดูเป็นการทิ้งท้าย ตอนที่อลิสซงเบเกอร์โหม่งเนี่ย อันนี้คือหนึ่งใน reaction ที่น่าจะบ้าที่สุดเลยก็ว่าได้สำหรับ แฟนบอลที่ดูอยู่ทางบ้าน มงเข้าไปแล้วดูโอ้โหลั่นครับแล้วเขาดูกันแบบเหมือนแก๊งหงหลายคนครับถอดเสื้อวิ่งกระโดด ตะโกนทุบตีกันแล้วก็แบบบ้าไปแล้วฮะดู โอ้โหแล้วมีแต่คำสบถเต็มไปหมดแล้ว โอ้โหคลิปนี้คือบ้าจริงๆครับแล้วผมว่ามันก็ มีใครหลายๆคนน่าจะเป็นลักษณะนี้เหมือนกันนะโอเคฮะอันนี้ก็ทิ้งท้ายกันแล้วก็ขอบคุณอีกทีนึงแล้วกันสำหรับ ผู้ติดตาม 200,000 subscribe ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับไม่มีทุกคนไม่มีวันนี้แล้วก็วันที่22ฝากติดตามด้วยผมกับสิงห์มีรายการร่วมกันไลฟ์สดนะครับ22พฤษภาคมนะ แล้วมีกิจกรรมให้เล่นตอบคำถามแจกเสื้อด้วย ผ่านแอปพลิเคชันแล้วก็เว็บไซต์ของ Kahoot นะย้ำ ประมาณนี้นะแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับยาถ่าย123เป็นยาถ่ายระบายท้องแล้วก็ยาธาตุตาจอมทองนะครับแก้กรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อนะครับช่วยได้ร้านขายยาทั่วไปก็มีหรือว่าสั่งซื้อได้ตามแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพขอบคุณทุกคนนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ